กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่392นะพี่วันนี้มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชม หลายองค์จุใจเช่นเดิมพี่เจอประมาณ <coughs> 5 โมงถึงเที่ยงนะครับวันนี้ 10 โมงถึงเที่ยงเอ้ย10 โมงถึงเที่ยงประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ 0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะ ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ 0956232847เนาะเนี่ยครับ วันนี้ก็มีพระอาจารย์พี่แบ่งปันกันเลยนะครับใครชอบรายการไหนก็โทรมาปิดได้เลยนะครับองค์ละ300 บาททุกรายการนะครับวันนี้ลดราคาให้นะครับแล้วก็ล้มมวยให้เลยนะครับ <coughs> มาชมรายการแรกเลยนะนี่ครับอันนี้เป็น หลวงพ่อรวยนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับวัดตะโกนี่ครับ อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับพร้อมกล่อง นะครับ300 บาททุกรายการพี่นะครับไม่ลดแล้วนะครับ นี่ครับหลวงพ่อรวยนะครับ ใครไว้ใครได้นะนะครับนี่อันนี้เป็นรูปหล่อ นะครับเนื้อสวยเนื้อคมนะครับ นี่ใครโทรปิดก็บอกเลยนะครับรายการที่เท่าไหร่นะครับรายการไหนนะครับ นี่รอยจานอันนี้เป็นรอยต่อโค้ด นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะนะครับพร้อมกล่อง สวยๆนะครับ นี่ครับลงยาแดงมาด้วยนี่ครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะ วันนี้จะไปแบบไวๆอีกเช่นเดิมพี่นะครับเจอกันทุกวันแน่นอนนี่ อ่ะองค์นี้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อรวย นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการถัดไปพี่เป็น หลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตนะครับพร้อมกล่องเป็นเนื้อทองแดงลงดำพี่นะครับพร้อมกล่องนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตปี2469นี่ครับ จัดมานะครับข้างหลังเป็นยันขอเบ็ดนะนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนี่ เนื้อทองแดงลงดำพี่นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกัน นี่ครับข้างหลังเป็นยันขอเบ็ดนะนะครับใครชอบรายการนี้ก็โทรมาบอกด้วยนะครับว่าชอบรายการไหนนะครับชอบองค์ไหนนะครับโทรปิดองค์ไหนครับนี่องค์ละ300 บาทนะครับ ตลอดสายวันนี้นะครับ นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับ รายการนี้นะครับหลวงพ่อกัน นี่ครับคมๆนี่ครับชัดเจนนะครับขอรูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะครับหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงได้นะเนี่ยครับอ่ะนะครับ หลวงพ่อกันนะครับต่อไปนะครับนางพญานะครับมี2องค์อ่ะองค์แรกก่อน นะครับนางพญาพิษณุโลก ครับอันนี้ก็เนื้อดีนะครับ นี่ สวยๆนะครับคราบกุเก่าๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เข้าตรงนะ นี่ครับเป็นพิมพ์เข้าตรง นี่ครับเนื้อหาแบบจัดจ้านจริง นี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับนางพญาองค์แรกนะครับมี2รายการ นี่ครับเลี่ยมกรอบมาดี นี่ครับสวยๆนะครับอ่ะองค์ที่1นางพญานะครับต่อไปเป็นนางพญาองค์ที่2พิมพ์เข้าตรงเหมือนกัน มีเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดแร่นะเนี่ยครับดูดิ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่ครับสวยๆนะองค์นี้องค์ที่สองนางพญาองค์ที่สองพี่นะครับ มีสององค์วันนี้นางพญามีสององค์นะครับ นางพญาพิษณุโลกพี่นะครับชัดเจนเลยนะครับช่องเรา นะครับตรงปกทุกรายการนะพี่ไม่ต้องห่วงอ่ะนะครับรายการนี้นะครับนางพญาองค์ที่สองนะครับองค์ละ300 บาททุกรายการวันนี้แบ่งกันไปพี่ นะครับล้มมวยให้นะครับอ่ะรายการถัดไปพี่เป็นเหรียญนะครับสมเด็จโตนี่ครับ วัดสตึกนะครับ นี่จังหวัดอยุธยาปี2513นะครับเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญกลมๆนะเป็นเนื้อปากก้านะพี่นะ นะครับพร้อมนอนกล่องนะครับนอนตลับ เหรียญที่ระลึกนี่เขาเรียกว่างานนี้ข้างหลังเป็นพระนอนนะครับ100 ปีนะครับ นี่ อนุสรณ์ครบ100 ปีนะครับ นี่ครับเป็นข้างหลังเป็นปางสายญาติปางนอนนี่ครับ อ่ะพระสมเด็จ นี่ครับสมเด็จโตนะปี2อันนี้เป็นปี2413ถึง24113ไอ้2413ถึง2513ประมาณนี้นะเป็นเนื้อปากก้าพี่ ครับเนื้อสวยเนื้อคมนะเป็นเนื้อปากก้าสวยๆเลยนะพร้อมนอนกล่องนอนตลับ นะครับข้างหลังเป็นปางสายญาติปางนอนนะพี่นะ นี่ครับอนุสรณ์100 ปีนะครับ นี่ครับสวยๆชัดเจนนะครับ แบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้นะครับขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็จัดมาได้เลยนะครับ นี่ครับเป็น เหรียญที่ระลึกนะครับสมเด็จโตนี่ครับวัดสตึกนี่ครับจัดไปพี่นะครับรายการนี้ นี่จัดไปพี่นะรายการถัดไปเป็น พระผงของขวัญนะครับวัดปากน้ำนะครับ ผมแกะมาให้ดูแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะพี่นะนี่รุ่นหนึ่ง นะครับสวยทุกรายการนะแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเลยนะครับรายการละ300ทุกรายการพี่นะครับนี่เขาออกยากหน่อยพี่นะ เดิมๆเลย นี่ครับจัดมาพี่นะนะครับ นี่ครับรุ่นหนึ่งนะพระผงของขวัญวัดปากน้ำนี่ครับหลวงพ่อสดนี่ครับ วัดปากน้ำกทมนี่ครับจัดมาพี่นะนอนกล่อง นี่ครับ รุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ลงเขาเรียกว่าลงแล็กนะครับลงแล็กมาไม่ให้ มวลสารแตกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยครับรอยยันสวยๆนะครับลึกๆแบบนี้ นี่ครับพระผงของขวัญวัดปากน้ำเนี่ย นี่ครับใครชอบก็จัดมาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับรายการละ300นี่ครับผมจะย้ำหน่อยนะครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรุ่นหนึ่ง นะครับผมจะย้ำหน่อยนะครับ300ทุกรายการนะไม่ลดแล้วนะครับ แค่นี้ก็ล้มมวยให้แล้วพี่ อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้นะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับมี2องค์นี่ หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตร นี่ครับอันนี้แบบคาบ ก็คาบหิ้งเลยนะครับคาบหิ้งออกแบบเขียวๆเดิมๆนะครับชัดเจนนะนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้มาเดิมๆเลยนะครับ ใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับ เนื้อดีนะครับเนื้อดีนะครับองค์นี้เนื้อดีเลย นี่ครับสวยสวยเลยนะครับสวยเลย อ่ะจัดไปพี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับมีสององค์พี่นะผมจะเรียกเป็นองค์ที่หนึ่งไป นี่ครับองค์ที่หนึ่ง ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินองค์ที่สองพี่ นี่อันนี้ความเก่าความคมนะครับ อันนี้จะเป็นสี่ชายไหมเนี่ย นี่ครับรอยฝุ่นตะไบ นี่ครับ นี่ครับชัดเจนพี่นะ ใครไวใครได้แล้วกันนะเนี่ยใครไวใครได้นะครับใครโทรมาปิดก่อนก็ได้ก่อนนี่อย่างนี้ดีกว่า นี่ครับตรงปกแน่นอนนะครับปิดแล้วปิดเลยนะไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอน นี่ครับจัดมาพี่นะครับรายการนี้ สวยคมนะครับอ่ะ หลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่สองพี่นะครับ EP ที่392ครับพี่นะครับ EP วันนี้นะครับอ่ะนี่ครับต่อไปเป็นพระรอดลำพูนนะครับเป็น <coughs> พระเนื้อผงนะครับออกแบบเนื้อดำๆหน่อยนะครับมีคราบเขาเรียกว่าคราบลาคราบขาวๆแบบคราบลา นี่ครับ นี่จัดมาพี่นะรายการนี้เนี่ยครับพระรอด นี่ครับอยู่ใน พระเครื่องแบบสวยๆเนี่ยครับ เนี่ยมวลสารดีพี่นะนี่ครับ พระรอดลำพูน ประมาณนี้เนี่ยครับเลี่ยมกรอบมาชัดเจนนะครับนะครับฝั่งเพชรมาด้วยนะครับฝั่งเพชรมาด้วยนี่ครับอ่ะ จัดไปพี่นะพระรอดองค์นี้นี่ครับ นะครับต่อมาเลยครับเป็นเหรียญ นะครับเหรียญเศรษฐีเจริญพร นี่ครับต่อโค้ดมาสวยๆเลยนะครับนี่ต่อโค้ดมา303นี่ครับ ต่อตัมเบอร์มาด้วยนะครับต่อโค้ดมาด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็ลงยาสวยๆนะครับ ลงยาสวยจริงนะครับหลวงพ่อพัดนี่ครับ นี่ข้างหลังเป็นสิงห์ นี่ครับข้างหลังเป็นสิงห์นะครับ แจ่มๆนะครับรายการนี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่แล้วก็ลงยาสวยๆเลย นี่ทดวนี่ครับ นี่ครับมี303ต่อโค้ดด้วย303นะครับมี ต่อโค้ดตรงนี้อีกนี่ครับ ลงยาสวยมากนะครับลงยาสวยมากนะครับเป็นเหรียญ เศรษฐี นะครับเจริญพร นี่ข้างหลังเป็นสิงห์นะครับตัวใหญ่แบบนี้เลย นะครับหลวงพ่อพัดนะครับใครชอบก็ จัดมานะครับจังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับชัดเจนนะพี่นะชัดเจนนะครับนี่99นี่ ประมาณนี้นะครับเหรียญนี่เป็นกระแสสายฝนเลยนะครับกระแสรัศมีอะไรประมาณนี้ นี่ครับอ่ะจัดมานะครับหลวงพ่อพัด นี่ครับเดิมๆแบบนี้เลย สวยนะครับ อ่ะต่อมาเป็นสมเด็จ สมเด็จมี5องค์นะครับผมจะเรียกองค์ที่1อย่างนี้ดีกว่านี่ครับอ่ะสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย นี่ครับองค์ที่1นะครับเนื้อดีนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับมี เขาเรียกว่าคราบน้ำมันตั้งอิ้วนะครับลงรัก ลงอะไรปิดทองนี่ประมาณนี้นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย นี่ครับใครไวใครได้ละกันนะครับ มวลสารดีชัดเจนเดิมๆนะครับ เลี่ยมกรอบมาเขียนว่าสมเด็จนี่ครับ พิมพ์เส้นด้าย นี่ครับองค์นี้องค์ที่1นะครับสมเด็จองค์ที่1นะครับใครโทรปิดก็บอกด้วยนะครับสมเด็จองค์ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้มี5องค์นะครับประมาณ5องค์ อ่ะจัดมาพี่นะสมเด็จองค์ที่1นี่ครับต่อมาสมเด็จองค์ที่2พี่นี่โอ้โหคราบเน่านะครับคราบเก่า นี่ครับคราบเน่าคราบเก่านะครับองค์ที่2พี่นะครับจัดมาได้เลยนะครับองค์ละ300 บาททุกรายการวันนี้นะครับจับจองได้ทุกรายการนะครับ นี่คราบเน่าจริงนะครับคราบเน่านะครับเดิมๆ นี่ครับแล้วแต่ท่านที่พี่ชอบรายการไหนเลยนะครับ โทรมาปิดได้นะครับราคาแบบแบ่งปันนะครับล้มมวยอย่างนี้ดีกว่านะครับล้มมวยขาดทุนนี่ครับอ่ะ แบ่งกันไปพี่นะพระเยอะนะครับให้ท่านพี่เก็บ FC เก็บ สะสมได้มั่งนะครับอ่ะนะครับองค์ที่2นะครับสมเด็จนะครับต่อมาเป็นองค์ที่3นี่องค์นี้ก็ สวยนะครับเลี่ยมกรอบทองมานะครับ กรอบทองจิวเวลรี่นะครับ มีฝั่งเพชรด้วยนะครับอ่ะนะครับองค์ที่3นะครับคาบสวยเหมือนกัน นี่ครับเนื้อหาแบบจัดจ้าน นี่ครับเดิมๆจัดจ้านเนื้อหามังสาแบบจัดจริงนะครับคมจริงนี่ครับออกแบบคราบรูบุญพุนอันนี้เป็นแบบรอยคราบเน่าเนาะนะครับ รอยคราบเน่า นี่เลยนะครับองค์ที่3พี่ นี่ครับองค์ที่3สวยเด็ดนะครับสวยเด็ดนะครับ องค์ที่3นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID LINE มาทางเราได้นะครับน่าเก็บสะสมพี่นะวันนี้มาล้มมวยนะครับแบ่งปันให้นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่4พี่นี่ครับ องค์ที่4ก็เนื้อดีนะครับ นี่ครับเนื้อดีเลย นี่ครับชัดเจนนะพี่นะครับองค์ที่4นี่ครับ นี่เลยนะครับจัดมาพี่นะครับจัดมาวันนี้ แบ่งปันให้ท่านพี่ FC เก็บสะสมไปนะครับใครไวใครได้แล้วกันเนาะ นี่ครับองค์ที่4นี่แต่สวยจริงนะครับองค์ที่4นะครับมีเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยนี่ครับ เลี่ยมกรอบทองจิวเวลรี่นี่ครับแล้วก็ฝังเพชรมาอย่างดีนะครับอ่ะ องค์ที่4นะนี่ครับ สวยๆนี่ครับ เราไปเป็นองค์ที่5พี่นะครับองค์ที่5ก็สวยเหมือนกัน นี่ครับองค์ที่5เนื้อเก่า นี่ครับเนื้อเก่า นี่ เก่าจริงนะครับองค์ที่5นี่ครับ จัดมานี่ครับ มีรอยขีดยาวๆนะครับ นี่ครับข้างๆคราบเน่าๆนะครับองค์ที่5สมเด็จนะนี่ครับ สวยนะครับกรอบสวยนะครับ นี่จัดไปพี่นะครับเก็บ ได้แบบสวยๆเลยนี่ครับอ่ะ นี่ครับองค์ที่5นะครับต่อไปเป็นล็อกเก็ต นี่นะครับล็อกเก็ต นี่ครับสวยๆนะล็อกเก็ตเนี่ยเลี่ยมกรอบวินเทจมา นี่ครับมีปิดทองด้วยล็อกเก็ตสวยๆอย่างนี้นะ นี่จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกลวยไหมพี่นะ <coughs> นี่อ่ะนะครับล็อกเก็ตสวยๆอย่างนี้เลยเนี่ยมีรอย หลังเป็นรอยจานนะครับยันนี่แล้วมีปิดทอง นี่ครับล็อกเก็ต นะครับหลวงพ่อกลวย วัดโพธิตารามนะพี่นะ อ่ะจัดไปพี่นะองค์ละ300ทุกรายการพี่นะครับต่อมาเลยนะครับอย่างคุ้มผมบอกเลยนะครับอย่างคุ้มเนี่ยอันนี้เป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับกระไหล เป็นกระไหลทอง นี่ครับเป็นกระไหลทองปี07นี่ครับ นี่ครับเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลปี2507นะพี่นะนี่ครับ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับเป็นเนื้อกระไหล นะครับแบ่งกันไปพี่นะใครชอบรายการไหนก็จัดมาได้เลยนะครับราคาแบ่งปันล้มมวยให้ท่านพี่ FC ได้เก็บสะสมนะ นี่ครับ2507นะครับวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนคร นี่ครับพร้อมนอนกล่องเดิมๆนะครับชัดเจนนี่ครับ นี่เลยนี่ครับจัดไปพี่นะ300นี่ นะครับ300ทั่วไทยขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็บอกได้นะครับเบอร์โทรกับ ID LINE ก็อยู่ใต้คลิปนะพี่นะเนี่ยครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้นะครับต่อมานะครับเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับวัดสัตหีบนะครับปี2504นี่ครับอันนี้เป็นกระไหลทองเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ นี่วัดสัตหีบนะครับเป็นกระไหลทองนี่ครับ เหรียญนี้เป็นธรรมชาติมากพี่นะเป็นลุงเป็นแบบทองอร่าม นี่ครับ ปี2504พี่นะครับ นี่ครับจัดมานะพี่นะ ห่วงสวยๆนะครับชัดเจนอ่ะ แบ่งกันไปพี่นะเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนี่ครับ ปี2504นะครับ พร้อมนอนกล่อง จัดมาพี่นะครับเหรียญเดิมๆนี่ครับไม่ต้องห่วงนี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการนี้นะครับต่อมาเป็น นี่เลยนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยนี่โอ้โหนอนกล่องแม่งดีเลยครับนอนกล่องแม่งดีเลยนี่ครับ ผมออกก่อนแป๊บนึงนะ ออกยากหน่อยนะเป็นเดิมๆนะอันเป็นได้มาจากวัดเลยมั้งเนี่ยนะครับ ได้มาจากวัดเลยนะเนื้อทองแดง นะครับหลวงพ่อรวย นี่ครับเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้นะครับพร้อมนอนกล่องนอนตลับมาอย่างดีนะครับ สวยนะครับเดิมๆนะครับนี่ต่อโค้ดด้วย216 นี่พุทธคุณดีนี่ครับดูห่วงนะครับเขียนว่า ต่อโค้ดได้95นี่ครับ และถ้าท่านพี่ชอบรายการไหนนะครับจับมาได้เลยนะครับจับจองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับไม่มีการสับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับช่องเรานะครับส่งจริงนะครับส่งตรงปก อ่ะ นี่ครับนอนกล่อง นี่ครับอ่ะ จัดมานี่ครับเป็น เขาเรียกใน95เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยครับ95จะเขียนตรงหูเหรียญนี่ครับ นี่ครับอ่ะนี่ครับจัดมาพี่นะครับรายการนี้นะครับ สวยๆนะครับ ครับหลวงพ่อรวย นี่ ตรงปกนะครับต่อมาเป็นนี่เลยนะครับ เป็นหลวงพ่อศิลานะครับหลวงปู่ศิลา สริจันโทนะพี่นะ นี่ครับเหรียญเนื้อเขาเรียกว่าเหรียญเหนือดวงนะครับรุ่นเหนือดวงเนาะนะครับ หลวงปู่ศิลา นี่ครับใครชอบก็จัดมาได้เลยนะครับเหรียญรายการนี้ นี่ครับอันนี้จะออกแบบลุ้งหน่อยนะครับสีลุ้งนะครับเหนือดวงนะครับหลวงปู่ศิลา นี่ครับ เป็นจะออกแบบสีลุ้งเลย นี่ครับ นี่ครับรอยตรงรอยตัดขอบสวยๆ นี่ครับ มีรอยต่อโค้ดด้วยนะครับอ่ะจัดมาพี่นะนะครับหลวงปู่ศิลา ครับสิริจันโทนี่ครับ นี่ แบ่งกันไปพี่นะพร้อมกับตลับ สวยๆนะครับต่อมาเลยนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวง ปู่สวงนะครับเทวดาเดินดิน นี่ครับ หลวงปู่สวงนะครับพร้อมนอนกล่อง นี่ครับ <coughs> นี่ครับเก่าเดิมนะพี่นะเก่าเดิมทุกรายการนะไม่ต้องห่วงวันนี้นะครับชัดเจนนะครับมีรอยต่อโค้ดด้วยนะครับ นี่ครับหลวงปู่สวงนี่ครับเทวดา เดินดิน นี่ครับ นี่ครับจัดมาพี่นะจัดมานะ นี่ ชัดเจน อ่ะนะครับแบ่งกันไปพี่นะ แบ่งกันไปนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรไปก่อนให้ก่อนนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับช่องเรานะครับอ่ะต่อมาเป็น นี่ครับอันนี้ก็ลงยามาสวยมาก <coughs> นี่เสือคาบดาบ นี่ครับหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับลงยามาสวยจริงนะครับอายุ100 ปีนะครับหลวงพ่อพัด นี่ครับลงยามาสวยนะครับรายการนี้ นี่ครับอันนี้เป็นสิ่งคู่นะครับเป็นสิ่งคู่นะครับต่อโค้ดว่าด้วยนะครับหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนต่อโค้ดว่าอะไร นะครับ37นี่ครับนี่แล้วมีรอยยัน รอยจานนี่ครับ นี่ครับ อ่ะเนี่ยเป็นสิ่งคู่นะเนี่ยอันนี้เป็นลงยานะครับเสือคาบดาบ นี่ครับเสือคาบดาบหลวงพ่อพัดนะครับลงยามาสวยมากนะครับ <coughs> นี่ครับเลื่อมๆมันๆแจ่มๆนะครับจัดมานะนะครับพร้อมนอนกล่องนอนตลับ นะครับอันนี้เป็นสิ่งคู่นะครับปี นะครับสิ่งคู่นะครับดีมากนะครับต่อโค้ดด้วย337แล้วก็มียัน นี่ครับสวยๆนะครับ <coughs> นี่ครับสวยมากครับไปเลี่ยมกรอบห้อยคอได้แจ๋วเลยนี่ครับอ่ะจัดมานะครับหลวงพ่อพัด นี่ เสือคาบดาบนะครับต่อมานะครับรายการสุดท้ายพี่นะเป็นพระอาจารย์ดิเลกนี่ครับวัดหนองทรายนะครับปี2566นี่ครับ กำลังดังเลยนี่ครับ ดังมานานแล้วพี่นะแต่ท่านพี่จะเก็บสะสมเลยนะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำ นี่ครับมีรอยต่อโค้ดด้วยตรงยันนะครับร่างยัน พระอาจารย์ดิเลกนะครับ เนี่ยปี2566นะนะครับใครชอบก็ จับจองได้นะเป็นพระใหม่นะครับพระใหม่มาแรง นี่ครับ นี่สวยๆเลยนะนี่ครับรายการนี้นะครับ หลวงพ่อดิเลกนะพระอาจารย์ดิเลกนี่ครับ นะครับเป็นรุ่นฉลองวิหาร นะเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับขอรูปองค์ไหนก็ จัดมาพี่นะสวยๆเดิมๆแบบนี้ <coughs> นี่ครับ แจ่มนี่ครับเขาเรียกว่าแจ่มชัดเจน นี่ครับแบ่งกันไปพี่นะพระอาจารย์ดิเลก นี่ครับสวยนะครับ อ่ะแบ่งกันไปพี่นะอ่ะวันนี้ขอบคุณนะพี่ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ EP ที่392ด้วยนะครับวันนี้ก็ถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะเนี่ยครับอ่ะนะครับฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ 0956232847 นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะ add ID LINE มาทางเราได้พี่ 0956232847 นะครับองค์ละ300 บาททุกรายการนะครับวันนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ FC ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับผม